สวัสดีค่ะ พี่พรค่ะ จากญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เตรียมดินปลูกถั่วฝักยาว จะมีปุ๋ยคอกแล้วก็ปูนขาว แล้วก็จอบ อันนี้คือท้องร่อง ท้องร่องขุดโอเคแล้ว ตามแนวนี้ ขุดโอเคแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่ปูนขาวแล้วก็ปุ๋ยคอกลงไป ใส่เสร็จแล้ว จากนั้นพี่ก็ใช้ปุ๋ยคอก เอาลงไปด้วยกัน เอาลงไปด้วยกัน แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยไป ใส่ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วก็พี่จะเอาหญ้าแห้งของตรงนี้ ไปวางไว้ข้างบน แล้วก็ตามด้วยดินกลบอีกที ตอนนี้พี่ก็ใส่พวกเศษหญ้าแห้งใบผัก เอาลงไปพร้อมกับปูนขาวแล้วก็ปุ๋ยคอกเสร็จทั้งสองแถวแล้วทั้งด้านที่อยู่ด้านฝั่งโน้น ฝั่งโน้น แล้วก็ด้านนี้ แล้วจากนั้นพี่จะกลบดินอีกที ตอนนี้การเตรียมดินปลูกถั่วฝักยาวก็เสร็จทั้งสองด้าน คือด้านนี้จะลักษณะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ ให้ดูพื้นที่ตรงนี้ ส่วนอีกด้านมุมนี้ เป็นแบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงๆอยากใช้พลาสติกสีดำปู แต่ทีนี้มันติดปัญหาเรื่องของพื้นที่มันแคบ ก็ปรับแต่งได้ลักษณะแบบนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ